What is this for? Oh, okay. เราจะสามารถเอาไปได้แค่กล้องกับโทรศัพท์นะคะแล้วก็ sunglasses
Hello and welcome aboard.
เป็นวิดีโอโชว์ให้ดูสำหรับเอ่อ safety นะคะ ก่อนขึ้นเครื่อง
ตอนนี้เราก็เช็คอินอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องแล้วตื่นเต้นมาก
เราต้องเดินแบบอยู่ในไลน์ที่เขาให้เดินอะ
พอมาถึงตรง Helicopter นะคะ ลมพัดแรงมาก ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันจะปลิวอยู่แล้วนะคะณจุดนี้สำหรับที่นั่งของฝ้ายในวันนี้ก็นั่งข้างนักบินไปเลยค่ะจริงๆเราฝ้ายเป็นคนที่กลัวความสูงมากนะแต่สายลุยอย่างเราก็ต้องเอาชนะความกลัวนี้ไปให้ได้
ค่ะ แต่ค่ะ
รัดเข็มขัดใส่หูฟังเสร็จปรับเสียงให้พร้อมแล้วก็ไปกันเลยไปโบยบินเหนือมหานครนิวยอร์กกันค่ะ
เลยค่ะ Yeah, I'm good. Holy shit! Oh my god! เป็นดิฉันรีภาพแล้วนะ
วิวจากข้างบนมองลงมานะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นเทพีเขียวนะคะ หรือว่า Statue of Liberty นะคะ แล้วก็เห็นเกาะแมนฮัตตันทั้งเกาะเลยค่ะ และเส้นทางการบินของเรานะคะ
ค่ะ
จะผ่าน Hudson River เราก็จะบินผ่าน
แล้วค่ะ
Empire State Building นะคะ Chrysler Building Central Park แล้วก็ George Washington Bridge ด้วยสำหรับการบินในครั้งนี้นะคะ
ด้วย
ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาทีสนนราคาอยู่ที่
ค่ะ
สองร้อยแปดสิบเก้า ยู เอส ดี ต่อที่นั่งนะคะ อันนี้ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าน้ำมันนะคะ เปิดประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครที่จะได้ชมมหานครนิวยอร์กจากมุมสูงด้วยตาของตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตก็ถือว่าคุ้มค่ะ
ครั้ง Yeah, we did it.